แสดงความยินดีกับ ผู้ที่สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ พี่น้องครับ ในสถาบันพระคริสตธรรมเวสลีย์แห่งประเทศไทยนี้ เป็นสถาบันที่ สอน หลักสูตร ในเรื่องของพระวจนะของพระเจ้า ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ทั้ง 66 เล่ม ซึ่งในแต่ละคนนั้น จะต้องเรียนจริง รู้จริง ทางสถาบันจึงจะให้ ออกไปรับใช้ได้ เพราะในพระวจนะพระเจ้าทั้ง 66 เล่มนี้ เป็นความจริง และเมื่อเราเดินกับพระวจนะของพระเจ้า ชีวิตเราก็จะได้รับพระพรอย่างมากมาย ขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับ นักศึกษาทั้ง 5 คน ซึ่งผมก็ได้ให้โอวาทมารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 13 แล้ว เป็นอาจารย์ประจำและก็เป็นที่ปรึกษาของสถาบัน มีอาจารย์และเดินมาถึงวันนี้ ซึ่งไม่ได้เป็นการง่ายเลยเพราะจะต้องเรียนจริงรู้จริง ถึงแม้จะเรียนฟรี อาหารฟรี ที่อยู่ฟรี ทุกอย่างฟรีเพราะมี ทาง ประเทศเกาหลีได้สนับสนุนในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับพวกเรา แถมยังได้ไปดูงานที่ประเทศเกาหลีอีก เพราะฉะนั้นการที่เราได้เรียนในสถาบันแห่งนี้ เป็นสถาบันที่ ได้รับการยอมรับ จากทุกแห่งหน และวันนี้นะครับ ลูกศิษย์ของเราที่อยู่ณที่แห่งนี้และจบไปก็ไปเป็นศิษยาภิบาล ไปเปิดคริสตจักร มากมายหลายจังหวัด ไม่ว่าจะ จังหวัดทั้ง ทุกมุมของประเทศไทย เราก็จะเจอพี่น้องของเรา ที่ออกไปรับใช้เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเป็นพี่น้องกันหมด เราไปต่างประเทศถ้าเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนเป็นผู้รับใช้เขาก็จะต้อนรับเราเราไม่ได้อวดตัวเราเอง แต่เราอวดเรื่องของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรแล้วแต่เราต้องระวังตัวเพราะเราเป็นผู้รับใช้ เราเป็นผู้ที่จบพระวจนะ เราต้องมีความรักยิ่งใหญ่ ใน1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 4 5 6 7 ที่อาจารย์สอนอยู่ประจำความรักอดทนนาน ทำคุณให้เป็นประโยชน์ไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งพยองไม่หยาบคายไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีเมื่อเขาประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อเขาประพฤติชอบความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่นและเชื่อในส่วนดีของเขาเสมอมีความหวังอยู่เสมอและทนต่อทุกอย่าง นี่คือพระวจนะที่พวกเรา ที่เป็นผู้รับใช้จะต้อง จำให้แม่น ต้องประกาศเรื่องราวของความรัก พระเจ้ารักเราอย่างไรเราก็ต้องรักคน ทั้งโลกเช่นกัน ไม่มีใครที่ไม่เคยกระทำผิด แต่พระเจ้า อภัยให้เสมอ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ศิษย์ทั้ง5คนนี้ซึ่งถือว่าเป็น ตั้งแต่รุ่นแรกที่มาเรียนบางคนก็เรียน ยาวนานนะบางคน8 ปี นะโดยเฉพาะปริญญาโท ในปีนี้เป็นแผนงานที่ดีเลิศนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องรับใช้พระเจ้าเราอย่าคิดเองเออเองแต่ให้พระวจนะนำชีวิตของเรา แล้วชีวิตเราก็จะได้รับพระพร โดยการทรงนำของพระเจ้า สำคัญที่สุดคือความรัก ที่เราต้องมอบให้ทุกคน ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ ทั้ง5ท่านนี้ และ ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะนำพวกเราไปสู่พระพรมากมาย ซึ่งเกินคำบรรยาย เพราะพระเจ้าจะเทการเจิมพวกเราไว้ และวันนี้ก็มีศิษยาภิบาลจากต่างประเทศมามากมาย นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าเจิมไว้และรับใช้พระเจ้ามายาวนาน เพราะนั้นงานรับใช้ของพระเจ้าไม่ใช่ภาระ แต่เราจะมีชัยชนะโดยพระคุณของพระเจ้า อย่ากลัวนะครับพระเจ้าตรัสแล้วว่าอย่ากลัว ออกไปรับใช้แล้วอย่ากลัว นะครับแล้วเราจะได้รับพระพรอย่างมากมาย ในวันนี้ขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกๆคน แล้วก็มีความ ชื่นชมยินดีอย่างมาก ที่พวกเราได้เรียนจนจบ และได้ถวายเกียรติกับพระเจ้าในวันนี้ วันนี้ที่ท่านแต่งชุดนี้ เป็นชุดที่พระเจ้าเจิมไว้ให้ แต่พระวจนะพระเจ้าไม่มีวันจบนะครับ ถึงแม้ท่านจะเรียนต่อตรีโทเอก ก็ไม่จบเพราะพระวจนะพระเจ้าทั้ง66เล่มนั้นมีพระพรมากมายที่เราเรียกว่าพระพรซ้อนพระพร และทุกคนได้รับแต่สิ่งที่ดีดีดีและดีตลอดเวลาขอพระเจ้าอวยพรอาเมน